สวัสดีครับภารกิจเสิร์ฟความอร่อยให้กับคนที่ยังไม่เคยได้ลองได้มาลองกับความเข้มข้นลงตัวกันถึงที่มีคนบอกผมว่าต้องเปลี่ยนอะไรจากเดิมๆเพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า จริงด้วยยุทธการซุปหมูได้ใจนำความหอมอร่อยเข้มข้นให้สาวๆได้ลองกัน
พี่ถืออะไรมาคะกลิ่นหอมซุปหมูเข้มข้น
นี่ไง Yum Yum จัมโบ้รสหมูสับเพราะ Yum Yum จัมโบ้รสหมูสับทำจากเนื้อหมูและส่วนผสมจริงทั้งพริกไทยหอมแดงอบเชยกระเทียมและรากผักชีถึงได้มีกลิ่นหอมซุปหมูและรสชาติซุปหมูที่เข้มข้นใครได้ชิมก็ติดใจ
หอมซุปหมู
รสชาติซุปหมูก็เข้มข้นถูกใจมากค่ะ
ทานมาก็เยอะนะคะ แต่ติดใจอันนี้ที่สุดเลยค่ะ Yum Yum จัมโบ้รสหมูสับ
เป็นไงจ๊ะ Yum Yum จัมโบ้รสหมูสับโอ้โห ซุปหมูได้ใจ Yum Yum จัมโบ้รสหมูสับหอมอร่อยเข้มข้นสะใจผมขอท้าให้คุณลอง